รู้สึกหลังดูซีรีส์ Peaky Blinders จบนะฮะ มีทั้งหมด หก ซีซั่นนะครับ เป็นซีรีส์หรือว่าละครชุดนะครับ เมื่อก่อน สมัยก่อนเลยนะ สมัยพี่กูเด็กๆอ่ะเขาเรียกละครชุดเว้ย เป็นพวกเฉาลี่เฮียงอะไรเงี้ย หนังจีนเงี้ย จะเป็นละครชุดแบบ เช่าวิดีโอว่าต้องเช่าแบบ อุ้ย พูดว่าวิดีโอ เด็กสมัยนี้ไม่น่าจะรู้จักวิดีโอแล้ว ดี วี ดี น่าจะทันเนาะ จนมายุคสตรีมมิ่ง ถ้าให้เทียบซีรีส์ Peaky Blinders ก็คงเทียบกับ Godfather ทั้ง สามภาคนะครับ Trilogy อารมณ์เดียวกันแต่ว่ามันเป็นของเด็กยุคนี้ จะว่าเด็กยุคนี้ก็ไม่ถูก เอาเป็นว่าเราได้อยู่จนได้ดูได้ได้รับรู้ความรู้สึก คือตอนที่ Godfather ฉายอ่ะ พี่กูไม่ทันดูในโรงภาพยนตร์ คือมันไม่ใช่ไม่ใช่ของยุคเราอ่ะ มันเป็นยุคของพี่เรา Godfather นะ เราไม่ทันหรอก อืม ของเราถ้าเป็นหนังมาเฟีย น่าจะเป็น อ่า Goodfellas Goodfellas พี่กูก็ยังไม่ทันอยู่ดี คือมาทันคือมาไล่เก็บตอนที่เรียนภาพยนตร์ อืม มี Peaky Blinders เนี่ย ที่ เอาเป็นว่าทันแล้วกัน ทันในความรู้สึกที่แบบ ดูในยุคของมันจริงๆ เออ ใช้คำนี้ ยุคของมันจริงๆ อารมณ์ของความเป็นหนังมาเฟีย มันเหมือนเอา Godfather ผสมไหม ไม่เชิงผสม แต่ Goodfellas มันก็เล่าเรื่องตั้งแต่ไอ้พระเอกอะยังไม่มีอะไร คล้ายๆ Godfather ใช่ไหม แต่ Godfather เปิดมาเราจะรู้เลยว่า ว่า ว่าไอเนี่ยมันยิ่งใหญ่ เออแต่จริงก็เหมือนแหละ เออ มั่วละ Goodfellas กับ Godfather กับ Peaky Blinders อยู่ในหมวดเดียวกัน แต่เราจะมาพูดความรู้สึกหลังดูจบทุกซีซั่น มีหกซีซั่น ไม่รู้ว่ามีซีซั่นเจ็ดไหมนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นสปอยนะ มีสปอยแน่นอน เพราะว่าคนที่มาเห็นคลิปเนี้ยก็คือคนที่อยากรู้ว่าคนอื่นพูดถึงซีรีส์ที่ตัวเองชอบยังไง Peaky Blinders ก็เป็นหนึ่งในนั้น ซีซั่นแรกนะครับ ดูไม่จบ เอาเป็นว่าซีรีส์ Peaky Blinders เนี่ย มันมีคนแนะนำแล้วก็ขึ้นอยู่ใน Facebook อยู่ใน TikTok ตัดเป็นซีซั่นสั้นนานมาก แต่พี่ก็ไม่เคยงัดขึ้นมาดูเพราะว่าดูไม่ค่อยผ่านซีซั่นแรก ยิ่ง episode แรกๆเนี่ย ตอนแรกๆเนี่ยมันเนิบนาบช้า แล้วเราเคยดูหนังอย่าง Godfather อย่าง Goodfellas หรือพวกเราดูหนังมาเยอะใช่ไหม เรามาเจอหนังเล่าช้าแบบเนี้ย ซึ่งเราเปลี่ยน เปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนอะไรอ่ะ อ่า เปลี่ยนแนวหนังที่ชอบหรือที่ชอบดูหนังที่มัน คือพระเอกอีก คิลเลียนเมอร์ฟี่เนี่ย ต้องบอกว่า จริงๆก็ต้อง ขอบคุณตัวเองนะที่ดูจนจบคือแนะนำว่า ถ้าผ่านซีซั่นแรกไม่ได้ ซีซั่นสองก็ยังแบบฝืนๆดูนะแต่พอเข้าซีซั่นสามเนี่ยแบบผมมันสนุก คราวนี้แม่งสามสี่ห้าหก เพราะว่าแบบไอ้เหี้ย ชีวิตคนคนหนึ่งแม่งทำไมมัน เคยขึ้นขึ้น status ใน Facebook ว่าโหผู้ชายคนเนี้ย ไม่มีหรอกคำว่าชีวิตสู้กลับอ่ะไอ้เหี้ยชีวิตสู้กลับคืออะไร โทมัสเชลบี้ไม่รู้จัก ตระกูลนี้ไม่รู้จัก อืม ดูจบก็ มีความแตกต่าง จาก Godfather กับ Goodfellas ตรงที่พระเอกแม่ง คือ เข้าใจแหละว่าอาจจะมีซีซั่นซีซั่นเจ็ด อีกอาจจะมีอีกนะอืมเพราะว่ามันมีตัวละครไอ้ โมสลีย์อ่ะที่มัน ไปเข้าข้างฮิตเลอร์เออมีอดอล์ฟฮิตเลอร์ด้วยมีเรื่องของประวัติศาสตร์อยู่นั้นด้วย ยังไม่ได้ research ว่าแม่งเห็นเขาว่ามันสร้างจากเรื่องจริงคือมีดัดแปลงมาจากเรื่องจริงอ่ะอืม แต่ดีใจกับพระเอกนะครับนักแสดงนำก็คือคิลเลียนเมอร์ฟี่ที่ ที่มีงานชั้นครูเขาเรียกว่างานแสดงที่แบบเป็นที่จดจำ ถ้าพูดถึงโทมัสเชลบี้ก็ต้องนึกถึงคนเนี้ยเหมือนตอนเนี้ยที่ใครนึกถึง โทนี่สตาร์กก็ต้องนึกถึงโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ เห็นเขาครั้งแรกเขารับงานแสดงฮอลลีวูดที่รับบทนำจริงๆครั้งแรกกับเรื่อง อ่า twenty-eight twenty-eight Days twenty-eight Days Later ในภาคสองมันรับ คิลเลียนเมอร์ฟี่รับบทภาคแรก เป็นพระเอกที่มันดูหน้าการแสดงดูแบบทื่อๆแสดงเหมือนไม่แสดงอ่ะ แล้วแม่งเหมาะกับหมดโทมัสเชลบี้มากคือไม่แสดงอารมณ์มาก อืมอารมณ์ในการแสดงไม่ซับซ้อน แล้วโครงหน้าแบบ คนอังกฤษอ่ะ เออแต่ตัวเขาเองเป็นคนไอร์แลนด์นะเออเป็นคนไอร์แลนด์กรามใหญ่ๆตาสีฟ้าโอ้แต่เขาไม่ได้ตรงตาตาเขาสีฟ้า คือคนอังกฤษแบบ British จ๋าเลยคนจากเกาะอังกฤษแน่นอน ต้องลองไปดูครับสปอยให้นั่นแหละว่า แต่ที่มาดูอย่างที่บอกเราเตือนมาแล้วข้างหน้าไงว่าสุดท้ายพระเอกแม่งอยู่จนอยู่จนรอดแล้วอีกความสนใจหนึ่งก็คือ พอคุณผ่าน ซีซั่น สองไปได้เข้าซีซั่นสามอ่ะ มันจะแบบ มันจะรู้จัก ตัวละครแต่ละตัวไม่ว่าจะเป็นโทมัสอาร์เธอร์จอห์นพร อืมป้าพร แล้วก็ อ่าแต่เท่านี้แหละสี่ตัวที่ที่ที่หลักๆ อืม ไมเคิลก็ไม่เท่าไหร่ มันมาหลังๆ แล้วก็ผู้ร้ายที่ ผู้ร้ายมันจะแบบ เก่ง น่ากลัวแบบ ไอ้เหี้ยพระเอกจะรอดเลยวะ คือ เรารู้อยู่แล้วว่าพระเอกต้องรอด แต่คนรอบๆตัวพระเอกอ่ะแม่งจะรอดไหม เพราะมันค่อยๆตายไปทีละคนแบบ เอ้ย ผู้สร้างแม่งกล้าแบบให้ตัวละครนี้ตายจากซีรีส์อะไรเงี้ย อืม เอาว่าตรงนี้เป็นความสนุก อืม ยังมียังมีส่วนที่ยังไม่สปอยเผื่อใครมาดู หรือใครที่ดูแล้วก็จะรู้ว่าใครที่ตายบ้าง น่าเสียดายที่ ป้าพรแกตายจริงๆไปก่อนนะครับ ในซีซั่นหก อยู่ถึงซีซั่นห้าคือ อันนี้เป็นเป็นจุดที่แบบอะไรวะ ดูห้าจบ เปิดมาหกเอ้าไอ้เหี้ยพอลลี่ตาย ตายตอนไหน อ๋อ ไป Google ดู แกตายจริงก่อนครับ อืม แกสู้กับโรคมะเร็งแล้วสู้ไม่ไหว ก็เลย เล่นไม่จบ เล่นไม่จบถึงซีซั่นหกแกเล่นได้แค่ห้าซีซั่นแล้วแกก็ไปแล้ว อืม พอลลี่ ตัวผู้สร้างซีรีส์ก็เลยเนียนทำให้พอลลี่ตายไปในเหตุการณ์ ที่ต้องเรียกว่าระทึกเหมือนกันเหตุการณ์ในโรงละคร อืม มีความรุนแรง มีฉากเซ็ก มีแต่ก็ ไม่ค่อยเห็นนม ภาคแรกๆอ่ะซีซั่นแรกๆอ่ะเห็น พอมาเริ่มดังกันแล้ว ไม่มีใครโชว์แล้ว อืม อะไรอีกอ่ะ อ่าซีซั่นห้ากับซีซั่นหกจะคล้ายหนึ่งกับสองอ่ะเรียงอย่างนี้นะหนึ่งสองเนี่ย ต้องทนดูผ่านมาให้ได้ แล้วพอเข้าสามสี่อ่ะ ห้าหกอ่ะ ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าศัตรูอ่ะมันจะไม่ เทพเท่ามันจะไม่โหดเท่าสามสี่ใช่ไหม แต่ด้วยความที่เราผูกพันกับไอ้พวกตระกูลเชลบี้ไปแล้วเนี่ย ก็เลย In the order of the Peaky Blinders นะครับ นี่คือคำสั่งของพวก Peaky Blinders อย่าขัดขืน เออ ดูให้จบ ดูผ่านหนึ่งสองให้ได้ แล้วห้าหกจะจบเองสามสี่จบแน่นอนเพราะมันสนุก ก็ แชร์ความรู้สึกเพียงเท่านี้นะครับ ในแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ ถ้าใครดูแล้วชอบ ยังไงนะครับ เห็นด้วยกับพี่กูไหม ว่าเฮ้ยมันอารมณ์นี้ความรู้สึกนี้ ใครทัน Godfather Goodfellas จนมาถึง Peaky Blinders ได้ดูกันครบ หรือมึงกับกูเนี่ย รุ่นเดียวกันเด็ก เก้าสิบ เหมือนกัน หรือว่ามันจากยุคอื่นก็แชร์กันได้ สวัสดีครับ